สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมเอาพ่อกับสองบ่าวครับผมมื้อนี้สองบ่าวยังบ่ทันลงทงลงทานนะครับ มื้อนี้มาเก็บปลาก่อนครับผมว่าปลาปลามาพึ่งเนาะ
แม่นครับ เตรียมส่งให้พี่น้องเด้อครับตัวนี้
แม่นครับ
อืม
ผู้ใดสนใจก็สั่งสองบ่าวเข้ามาได้นะครับปลาเขายังมีครับผม
แม่นครับ สี่วงร้อยเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ปกติบ่าวก็สิขายเป็นโตเนาะบ่ได้เฮ็ดเป็นวงครับตะกี้
ครับเดี๋ยวนี้ปริมาณหลายขึ้นครับ แล้วก็ถูกพร้อมเนาะ
แม่นครับ เอาไปทอดเอาไปปิ้งก็ได้ครับพี่น้องกินกับตำบักหุ่งโอ้ยแซ่บครับ ใส่ก็กำลังพอดีครับ
อืม สนใจสั่งได้ทางไหนบ่าว
สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปด ครับผม
ครับ
ครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปด ครับ
ครับ
เบอร์โทรนี่ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ครับผม หรือบ่ก็โทรเข้ามาหาสองบ่าวได้ครับ
พู้นมีแต่ไซส์งามๆครับ
แม่นครับ นี่ก็แซ่บครับพี่น้อง ไปทอด
อืม งามแรงครับ
แม่นครับ
ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาหาสองบ่าวได้เด้อครับผม
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ อาหารแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาครับ